สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ จากร้าน squishy_gammy ถ้าเกิดถือกล้องไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ อันนี้ อาจจะเห็นมีพัสดุ เป็นฉลากมาเพราะว่า ตอนนี้ squishy_gammy กำลังจัดกิจกรรมอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะหมดเขตวันพรุ่งนี้แล้วก็จะจับฉลากวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวขอ ตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวงั้นก็ขอแกะก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย โอเคอันนี้ก็กลัวแบบจะโดน ของมากเลยนะ ขอเปลี่ยนมือแป๊บ ลำบากมากโอเคยังไงก็คัดดีกว่านะ โอเคเปิดกัน นี่ ไม่ให้ดูดีกว่า บางคนอาจจะรู้แล้วนะเขาเป็นเพื่อนเรา นะแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นยังคลิปนี้ก็จะตัดต่อเยอะหน่อยนะ เห็นไหม นี่นะคะก็ น่ารักมากเลยอ่ะเป็นโน้ตอ่ะน่ารัก เอีย นี่อาจจะเห็นหาแล้ว นี่น่ารักมากเลย โอเค นะคะต่อไปก็จะเป็น นี่ จัดแล้วนี่นะคะก็เป็น แซนด์วิชคิตตี้นะไม่สโลแต่ก็นุ่มอยู่นะนี่ ลายเหมือนจริงนะคะ แต่ว่าเล็กกว่าที่คิดไว้อีก จริงๆมีอีกนะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงซอกของกล่องเห็นไหม เดี๋ยวแกะมาให้ดูทีหลัง ตอนว่าฉลากหายไปไหน โอเค นี่เป็นแคทเตอร์เอแคนะ สโลนิดนึงเริ่มลายแล้วนะโอเคเดี๋ยวขอ หาฉลากก่อนนะ โอเคฉลากของเราก็อยู่นี่นะก็ติดเอาไว้กับอันนี้เลย นี่206โอเค แค่นี้นะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาบีบให้ดูมีมดด้วย บ๊ายบายเจอกันค่ะ